คราวนี้มาดูนิเสธของประพจน์นะคะ นิเสธของประพจน์ใดๆก็จะมีข้อความที่มีค่าความจริงตรงข้ามกับประพจน์นั้นนะ สัญลักษณ์ที่เราใช้คือตัว not นะคะอันนี้เราเคยเจอไปแล้วนะตัว not นะคะอ่ะสมมตินิเสธของ p เราก็จะเขียนแทนด้วย not p นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูจงหานิเสธของข้อความต่อไปเนี้ย อย่างในข้อแรกอ่ะแปดส่วนห้าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ถ้าเราหานิเสธของมันก็คือเปลี่ยนจากเท่ากับเป็นไม่เท่ากับเท่านั้นเองก็คือแปดส่วนห้านะคะ ไม่เท่ากับหนึ่งส่วนสองก็จะเป็นนิเสธของมันละนะ ส่วนข้อสองพายไม่เท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดฉะนั้นเราเปลี่ยนจากเครื่องหมายไม่เท่ากับก็เป็นเท่ากับค่ะ แค่นี้เองนะคะ ต่อไปข้อสาม สี่คูณสอง มากกว่า สี่ ฉะนั้นถ้าเป็นนิเสธของมันก็คือสี่คูณสองต้องน้อยกว่าเท่ากับสี่นะคะ มากกว่า นิเสธมันจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับนะคะ ต่อไปถ้าข้อสี่นะ absolute สองนะคะ น้อยกว่าก็ต้องเป็นมากกว่าเท่ากับ absolute ลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าตัวข้อห้าเป็น subset ก็เปลี่ยนจากเครื่องหมาย subset ก็คือไม่เป็น subset เท่านั้นเองนะคะ ข้อหก อ่า อันนี้เห็นไหมเวลาเราเปลี่ยนนิเสธก็แค่เปลี่ยนตัวนี้นะคะ จากเท่ากับเป็นไม่เท่ากับเท่านั้นนะคะ ไม่เท่ากับ ส่วนข้อเจ็ดอันนี้ รูทของลบสองเป็นจำนวนอัตตกยะเป็นก็เปลี่ยนเป็นไม่เป็นเท่านั้นนะคะ ไม่เป็น ส่วนข้อแปดนะ น้อยกว่า ตรงนี้น้อยกว่านะคะ ก็เปลี่ยนเป็นมาก น้อยกว่าเท่ากับเปลี่ยนเป็นมากกว่า นะคะ โอเค ข้อเก้านายแดงรักนายดำ ฉะนั้นถ้านิเสธมันก็คือเติมคำว่าไม่เข้าไปนะคะ เติมคำว่าไม่เข้าไป เป็นนายแดงไม่รักนายดำนะ ส่วนข้อสิบครูสองสูงกว่าครูนุช ฉะนั้นสูงกว่าก็คือไม่สูงกว่า เติมคำว่าไม่ก็ได้นะคะ ไม่สูงกว่า นะคะ ต่อไปนะคะเขาให้เราตรวจสอบว่าประพจน์กเป็นนิเสธกับประพจน์ขอไหม ฉะนั้นเวลาที่เราจะดูว่าเป็นประพจน์เป็นนิเสธกับไหมนั่นเนี่ยเราเติม not ไปที่ อันแรกแล้วดูว่ามันตรงกับอีกอันหนึ่งไหมคะ อย่างข้อแรก P ใส่ not เข้าไป โอเค ตรงกันแสดงว่าประพจน์กเป็นนิเสธกับประพจน์ขอนะคะ ส่วนข้อสองอ่ะเติมนิเสธเข้าไป P นะคะ เวลากระจายมันก็จะได้ว่าเป็น not P และ not Q ไหมพอเรากระจายไปแล้วมันได้ออกมาตรงกันก็แสดงว่ามันเป็นนิเสธกันนะคะ ส่วนข้อที่สามอ่ะใส่ not เข้าไป not เจอ not หายมันเลยกลายเป็น P แล้ว Q นะคะ ซึ่ง P แล้ว Q มัน ตัวนี้ตัวนี้เวลาที่เราทำนะคะ P และ not Q ฉะนั้นเราลองเปลี่ยนตัวนี้ก่อน อันนี้เวลาที่เราเปลี่ยนเป็น ตัวหรือนะ หน้าหรือหลัง not หน้าหรือหลัง ฉะนั้นมันจะมีค่าไม่เท่ากันนะ ฉะนั้นไม่เป็นนะ อันนี้ไม่เป็นนะคะ สองข้อแรกนี่เป็นนะคะ เป็นนะ อันนี้เป็นนะคะ อ่ะ